สวัสดีครับผมอภิชาติพึ่งสมยานะครับทำงานอยู่โรงรับจำนำของรัฐบาลนะครับสถานอนุเคราะห์ปากเกร็ดนะครับผมก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบ้าน Eco House ก็รู้สึกชื่นชอบกับโครงการบ้านนี้แล้วก็ถูกใจครับผม ผมพักอาศัยอยู่แบบบ้านแฝดนะครับก็ไม่แตกต่างกับบ้านเดี่ยวเลยครับถึงจะเป็นบ้านแฝดแต่ก็ดูหลังใหญ่เหมือนบ้านไม่แพ้บ้านเดี่ยวเลยครับผมโครงการบ้านเขาพื้นที่ก็อิสระนะครับผนังไม่ติดกันนะครับก็โอเคครับผม เข้ามาอยู่กับโครงการประมาณ2เดือนนะครับก็รู้สึกว่า เป็นแบบว่าโครงการที่แบบเข้ามาแล้วอบอุ่นแล้วก็มีความปลอดภัยการเดินทางก็สะดวกนะครับ ที่รู้สึกว่าถูกใจก็คือแบบบ้านที่เข้ามาสะดุดตาเลยแล้วก็เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์เรื่อง พื้นที่ใช้สอยนะครับแล้วก็มีส่วนกลางมียามรักษาความปลอดภัยแล้วก็ระบบ safety นะครับป้องกันขโมยที่เราเข้ามาอยู่แล้วก็มั่นใจในการ ปลอดภัยของเรานะครับผม สถานที่ทำงานอยู่แถวปากเกร็ดนะครับที่นนทบุรีก็เดินทางก็สะดวกสบายหลายเส้นทางเลยจะออกทางศรีประวัติก็ได้ส้มเกี้ยงก็ได้หรือจะวิ่งบรมเข้าราชพฤกษ์หรือจะไปออกรัตนาธิเบศร์นะครับก็ได้เลยครับเดินทางได้หลายเส้นทางมากนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ประมาณ2เดือนนะครับ ความสะดวกสบายนะครับไม่แพ้ไม่ต่างกันในเมืองเลยผมว่า จะสะดวกสบายมากกว่า1อยู่ตรงเนี้ย ห้างสรรพสินค้าโรงเรียน นะครับก็มีเหมือนในเมืองแต่ว่าสะดวกกว่าในการเดินทางรถก็ไม่ติดนะครับ พื้นที่ที่ชอบก็คือ มีตรงคลับเฮาส์กับทางส่วนกลางสาธารณะนะครับส่วนกลางตรงนั้น ที่เข้ามาอยู่เนี่ยก็ที่ให้คะแนนเลยนะครับมาอยู่ประมาณ2เดือนก็รู้สึกว่าสัก10คะแนนให้ไปเต็มเลยเพราะว่าพอมาอยู่ปุ๊บ1ความปลอดภัยมีรปภ.มีการเดินทางสะดวกเรามั่นใจเข้ามาอยู่เนี่ยมีพวกระบบป้องกันนะครับสัญญาณการขโมยให้เรามั่นใจขึ้นอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยนะครับใครที่มองหาบ้านนะครับที่จะมีเป็นครอบครัวขยายหรือจะเป็นครอบครัวใหญ่นะครับที่จะมองหาจะซื้อบ้านนะครับโครงการอนาคตเข้ามาดูเลยครับที่โครงการนี้นะครับปิ่นเกล้าศาลายาตอบโจทย์ ท่านที่มองที่จะเลือกซื้อบ้านนะครับการเดินทางสะดวกสบายมีหลายช่องทางที่เข้ามานะครับ แล้วก็การรักษาความปลอดภัยนะครับก็ที่นี่ไม่ต่างกับบ้านราคาหลัก10 ล้านเลยครับผมถ้าใครสนใจก็มอง หรือแวะเข้ามาชมในโครงการปิ่นเกล้าศาลายาได้เลยครับผม